อย่าเพิ่งซื้อเตาแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะ ถ้ายังไม่ได้มาฟังรายละเอียดของน้องคนนี้ ตัวนี้เป็นของ Simplus นะคะ เขาจะมีบวกกับลบนะ บวกก็คือเพิ่มไฟค่ะ ลบก็คือลดไฟ ง่ายๆแค่นั้นเลย ไม่ซับซ้อนค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันเลยนะว่าเขาใช้งานยังไงบ้าง เครื่องร้อนเร็วหรือเปล่านะคะ วิธีการเปิดเราแค่กดแช่ค่ะ ปึ๊บ นี่เครื่องติดแล้ว เครื่องติดแล้วนะคะ แล้วก็หมุนฝั่งไหนฝั่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ปึ๊บ ถ้าไฟขึ้นทั้งแถบแบบนี้ก็คือไฟแรงสูงสุดเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากลดไฟ ก็หมุนกลับไปที่ลบค่ะ แค่นี้เลย ถ้าอยากเพิ่มไฟก็หมุนกลับไปที่บวกค่ะ ปรับไฟได้หลายระดับมากๆเลย จะเอาอ่อนแค่ไหนก็ได้ จะเอาแรงแค่ไหนก็ได้ ถ้าอยากปิดกดแช่แป๊บนึงค่ะ ปุ๊บปิดแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่าน้องเขาเนี่ยจะร้อนเร็วมากแค่ไหนเนาะ แล้วไอ้ตัวเครื่องเนี่ยมันจะร้อนไหมเวลาที่เราเอาหม้อลงแล้วมันจะไปโดนอย่างเงี้ย เนี่ยเครื่องร้อนแล้วนะคะ น้ำร้อนแล้วนะ แล้วแผ่นสีขาวรอบนอกเนี่ยนะคะ ไม่ร้อนนะ ต่อให้น้ำเราจะเดือดปุดๆข้างนอกก็ไม่ร้อนนะคะ เนี่ยกระทะร้อนแล้วเดือดแล้ว เนี่ยตรงเนี้ยไม่ร้อนเลย ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเออมือไปโดนแขนไปโดนจะร้อนไหม ไม่ร้อนนะคะ ถ้าเอาหม้อเดือดๆลงไป ตัดไฟแล้วนะ เครื่องนี้คือตัดไฟแล้วนะคะ เนี่ยตัดไฟแล้ว ไม่มีไฟแล้วนะคะ แล้วแผ่นด้านในไม่ร้อนนะคะ อุ่น อุ่นๆ แต่ไม่ร้อน เพื่อนๆจะไม่บาดเจ็บเพราะน้องคนนี้แน่นอนค่ะ นี่ตัดไฟแล้วแล้วก็ไม่ร้อนด้วย แล้วคือร้อนเร็วมาก นับหนึ่งถึงสามอีน้องนี่ร้อนเลย แล้วราคาน้องคือถูกนะคะ แปดใบแดงนิดๆ ยิ่งช่วงไหนมีโปรโมชั่นนะ ยิ่งถูกไปอีก แนะนำมากๆเลยค่ะ ควรตำมากๆ